ครับผม เรามาทดสอบเครื่องของคุณพี่ละเมียดนะครับผมอำเภอท่าตะโกนะครับผมคุณพี่ก็สั่งมาพร้อมใช้งานด้วยมอเตอร์มิตซูบิชิ จากทางร้านครับผม เรามาทดสอบก่อนส่งงานลูกค้านะครับผม ต้นกล้วยยาวประมาณ 5 เมตรครับ ชิ้นงานครับผม นี่ครับผมชิ้นงาน โอเคครับผมสวยครับผม
เปลือกที่แกะออกก็ทำได้
ครับผมเปลือกที่เราแกะออกนะครับผม สับตามสบายมากเลยครับ เครื่องจะดึงเข้าไปเองเลยนะครับผมเครื่องจะมีแรงดึงนะครับผม มันช่วยในการสับให้เราสับสบายขึ้นนะครับ โอเคครับผม สวยครับผม